มันไปโดนอะไรไอ้จะสิมันอัน เพิ่นสิจำเจ้าได้บ่ก็ได้ว่า
นะถ้าเพื่อนเขาในคลิปไปสักสิบนาทีเออ โอเคโอเคครับ
เอาวันที่เขาตัวนี้
ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมจอนนี่มือปราบครับตอนนี้นั่งอยู่ร้านจอนนี่แซบอุบลราชธานีนะครับเนาะขอบคุณน้องทรายทั้งสองนะครับที่มาสวัสดีไอ้ทรายหนูจักคว่ำเอากระเช้าแบนมาสวัสดีพร้อมนะครับโทษที่ไรครับเมื่อย
สวัสดีครับ <laughs> เข้าใจอ้ายอยู่
ลอยวะล่ะ จอยวะล่ะอ่าขอบคุณไทยน้องปังๆเนอะมีหยังกับปรึกษาอ้ายอ้ายเป็นกำลังใจให้ทักหาอ้ายหรือเอาโทรหาอ้ายก็ได้เดี๋ยวอ้ายให้เบอร์ส่วนตัวอ้ายไว้
ครับครับอ้าย ครับผม ครับอ้าย
นะครับอ่าอ้ายเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนตลอดจน เอฟ ซี ของน้องเพิ่นที่ติดตามน้องทั้งโซเชียล นะครับไอจอนนี่กับถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่เป็นต้นแบบในหลาย
ครับผม
ๆ อย่าง
ครับอ้าย
เอาเอาเยี่ยงได้เอาอย่างอันใดที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตน้องและครอบครัวเอาไปศึกษาเอาไอ้กับผู้หนึ่งที่สู้ชีวิตแห้งนะไอ้ก็เป็นต้นแบบในหลาย
ครับผม ครับ
ๆ การต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องการคล่องตนคล่องคนคล่องงาน เรื่องครอบครัวเรื่องการทำมาหากิน เรื่องเหตุธุรกิจบ่ว่าจะเป็นธุรกิจค่ายเพลง ธุรกิจค่าย production ค่ายหนังอ่าร้านอาหารร้านกาแฟคาเฟ่ทุ่งนารีสอร์ทโรงแรมอ่าธุรกิจต่าง
ครับผม ครับ
ๆ ที่พ่อจะเป็นตัวอย่างให้น้องได้ จำคำสอนอ้ายอยู่หนึ่งอย่างว่า อย่ายอมแพ้ทั้งที่ยังบ่ต่อสู้นะน้องเด้อ
ครับอ้าย ครับผมครับ
คอยย่างไปคนเฒ่าขันย่างบ่เศร้ามันฮอดเป้าหมายแน่นอนนะ
สาธุอ้ายครับผม
อ่าแต่อย่าดอย่ากระโดดกระโดดย่านขามันพลิกมันก็ขาแพงชัวอ้ายสิย่างมาฮอดทุกมื้อนี้ได้นะอ้ายล้มมาบ่แม่นน้อยๆนะลางเทื่อเกือบหัวนอกพื้นด้วยซ้ำ
ครับผมอ้าย ครับ
นะแต่อ้ายก็บ่ยอมแพ้หยังง่ายๆอ่าก็เป็นตัวอย่างให้น้องๆนะ
รับพรจากอ้ายครับครับผม
สู้ๆสู้ๆอ้ายเป็นกำลังใจให้ขอมีโอกาสนะครับผ่านมาอุบลราชธานีแวะมานะครับผมมีโรงแรมรีสอร์ทอยู่เขื่อนสิรินธรมีคาเฟ่อยู่ตรงหน้าพิบูลมังสาหาร
ร้าน
และล่าสุดผมมีร้านอาหารแซ่บๆอยู่ตัวเมืองอุบลราชธานีซื้อร้านจอนนี่แซ่บครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับแซ่บอีหลีรับประกันครับ <laughs>